เมืองนี้เป็นอีกหนึ่ง Hidden Gem ไม่ค่อยฮิตคือฮิตแค่ปลาคาร์ฟแต่มันมีอะไรมากกว่าปลาคาร์ฟเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่อิดะฟุรุคาวะ ซึ่งไม่มีคนเลย ใครบอกว่าเที่ยว ญี่ปุ่นหน้าร้อนไม่ดี ก็ชิลๆแต่มันเจ๋งตรงที่มันไม่มีคนเลยเนี่ยแหละ เรามาเที่ยวเราก็ไม่ได้อยากได้คนถูกปะ แต่เมืองเขาน่ารักเนาะ
เมืองเล็กๆอ่ะเหมือนเมืองเก่าๆอ่ะ
ใช่
ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
เมืองนี้เป็นอีกหนึ่ง Hidden Gem ไม่ค่อยฮิตคือฮิตแค่ปลาคาร์ฟแต่มันมีอะไรมากกว่าปลาคาร์ฟเยอะมาก มาแล้วใจฟู คือถ้าเราดูเผินๆแต่คนญี่ปุ่นดีอย่างหนึ่งที่เราดูเผินๆเนี่ย เหมือนกระจัดกระจายนะผังเมืองเหมือนไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าเราดูเจาะ detail คือสะอาดหมด ก็ไม่น่าเชื่อ เนี่ยเมืองติดภูเขาเมืองเล็กๆเป็นเมืองที่น่ารักมากอะ แล้วก็คนไม่มี คำว่าจอแจเนี่ยตรงกันข้ามทุกอย่าง แล้วดูต้นไม้ครับ ไม่รู้ต้นอะไร คือสวยสวยจริงๆ เนี่ยก่อนหน้านั้นเราไม่ได้สังเกตคุณเนี่ยดูดิ อย่างต้นเนี้ยสวยมากอะ แล้วเขาก็มีต้นนู้นด้วยนะ เนี่ยดูบ้านเมือง แล้วก็มี JR ถึงเลย